สวัสดีครับ พบกับช่อง My Name is Nu นะครับ วันนี้ผมมาในคอนเทนต์ เรื่อง เลี้ยงกระต่ายเนี่ยแหละครับ ก็ จริงๆทำคลิปมาแล้วเนี่ยมีหลายๆคนก็ชอบแล้วก็ไม่ชอบบ้าง ผมอาจจะพูดหรือว่าบ้าน้ำลายไปมากนะครับ แต่ประเด็นที่ผมทำคลิปนี่คือผมถ่ายเป็นลองเทค ผมไม่ได้ตัด ผมไม่ได้ดึงใจความสำคัญอะไรออกมา ผมพูดโดยไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรก็คือพูดยาวๆ พูดเรื่อยๆเปื่อยๆไปเลยโอเค ไม่ให้มันเสียเวลามาก ผมจะพูดต่อไปนี่ก็คือหยุดมโนในการเลี้ยงกระต่ายได้แล้วนะครับ ความเลี้ยงหรือก็ ความเชื่อผิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันควรที่จะ ไม่มีอยู่ในหัวได้นะครับ หัดเปิดหูเปิดตารับรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ถึงความถูกต้องในการเลี้ยงบ้างนะครับ คนที่เลี้ยงดีอยู่แล้วก็ให้เลี้ยงดีแบบแบบนี้ต่อไปนะครับ ถือว่าดี แต่คนที่ไม่ยอมเปิดหูเปิดตาเปิดใจ รับรู้เรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ย ผมขอว่าเลยนะครับว่าให้คุณหัดเปิดหูเปิดตา รับรู้สิ่งใหม่ๆ รับรู้สิ่งที่มันถูกต้องและมันดีกับกระต่ายนะครับ ผม ผมเคยผิดพลาดมาแล้ว ผมไม่อยากให้ใครมาผิดพลาดเหมือนผมอีก ที่ผม ทำคลิปเนี่ยออกมา เพราะว่าผมอยากเตือนให้มันเป็นอุทาหรณ์กับหลายๆคน ที่ยังไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงเลี้ยงผิดบ้างไม่ได้ศึกษามาพอรับรู้แต่เรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆเนี่ยครับ ความเชื่อผิดๆเนี่ยควรเปลี่ยนควรเริ่มที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วันนี้ที่ผมอยากจะมาเตือนนั่นก็คือ อย่าไปคิดแทนกระต่ายมันครับ เราไม่รู้หรอกครับกระต่ายมันคิดอะไรอยู่ เพราะมันพูดกับเราไม่ได้เราสื่อสารกับมันไม่รู้เรื่อง แต่เราสังเกตพฤติกรรมของมันได้ในระดับหนึ่ง แต่ให้เราไปอย่างรู้ความคิดของกระต่ายทุกอย่างเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ เราไม่มีทางรู้ความคิดของกระต่ายได้ทุกอย่างหรอก ผมก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าไปเลิกไปคิดแทนมันได้นะครับกระต่ายกระต่ายเนี่ย ผมที่ผมเจอบ่อยๆเลยคือหนึ่งกระต่ายชอบกินขนม ชอบกินขนมหวาน ชอบกินป๊อกกี้ ชอบกินกูริโกะ พ่อมึงตายเหรอกระต่ายกินกูริโกะได้กระต่ายกินไม่ได้นะครับ กระต่ายกระเพาะเขาไม่สามารถย่อยแป้งหรือย่อยน้ำตาลที่เป็นโมเลกุลพวกนี้ได้นะครับ ผมกระต่ายต้องกินอาหารที่มันเป็นหญ้าหรือว่าเป็นไฟเบอร์สูงประมาณนี้นะครับ นี่คืออาหารหลักของเขา หยุดคิดแทนเขาได้แล้วว่าเขาชอบกิน คุณป้อนเหี้ยอะไรให้กระต่ายกินกระต่ายแม่งก็กินหมดเลยครับ นี่ผมพูดตรงๆเลยเรื่องหนึ่ง ทำไมนั่นเหรอครับ เพราะว่ากระต่ายนะครับมันไม่มันไม่รู้หรอกครับว่าอะไรกินได้กินไม่ได้แต่มันรู้ว่ามันกินจากมือเราเนี่ยมันก็กินครับ มันกินแม่งหมดแหละ เพราะเพราะฉะนั้นหยุดมโนได้แล้วครับว่ากระต่ายชอบกินขนมนะครับ กระต่ายไม่ได้ชอบกินนะครับ แต่เขากินเพราะว่ามันหอมมันมีรสชาติมันมีกลิ่นหวานเขาถึงกินนะครับ มันก็เหมือนคนอ่ะชอบกินของหวาน แต่ขนมของคนเนี่ยมันคือยาพิษดีๆของกระต่ายนี่เองนะครับ หยุด คิดและหยุดมโน เปิดหูเปิดตารับรู้สิ่งใหม่ๆได้แล้วนะครับ ผมผมขอด่าเลยนะ กับคนที่มันเลี้ยงกระต่ายแบบโง่ๆอย่างเงี้ย ผมพูดเลย ใครจะมาเถียงอะไรก็ได้เถียงมาเลยครับ ผมโอเค ผมได้หมดแหละ บางตัวเลี้ยงไม่ตายก็เรื่องของคุณครับเลี้ยงไม่ตาย แต่บอกเลยว่ากระต่ายเนี่ย การย่อยอาหารหรือว่าการหมักจุลชีพของเขาเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปจากเดิมแน่นอนครับเพราะคุณเอา แป้งที่มีปริมาณมากมีน้ำตาลมากเนี่ยการย่อยของเขามันจะลำบากท้องเขาอาจจะเสียท้องอาจจะอืดได้และสุดท้ายเขาอาจจะตายได้แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าเป็นไรตายอยู่ๆก็ตายตายก็ช่างแม่งมันตายก็ฝังเลี้ยงตัวใหม่จบ มันก็เรื่องของคุณครับมันก็ไม่ผิดแต่ประเด็นคือ สงสารน้องเขาครับ เลี้ยงเขาควรจะเลี้ยงให้มันถูกหลักถูกวิธีเลี้ยงให้มันดีเพื่อที่ให้ชีวิตเขาดีๆครับเขาก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกันครับกระต่าย มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันมีความรู้สึกมีความเจ็บมีความปวดเหมือนกันการปวดท้องในกระต่ายนี่บอกเลยว่าเป็นโรคที่รุนแรงและปวดมากๆนะครับปวดจนทำให้เขาช็อกตายได้คุณคิดดูเลยครับคุณปวดท้องคุณช็อกตายได้เปรียบเทียบกับผู้หญิงครับปวดท้องเมนยังปวดแทบตายใช่ไหมครับนี่กระต่ายปวดท้องจนช็อกตายคุณคิดว่าเขาจะปวดในระดับไหนครับแน่นอนครับกระต่ายพูดกับเราไม่ได้ครับกระต่ายส่งเสียงร้องเหมือนหมาเหมือนแมวไม่ได้อวดครวญไม่ได้ครับเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขาปวดหรือว่าเขาเป็นอะไรอยู่ต้องสังเกตอาการเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นหยุดมโนเลี้ยงอะไรแบบผิดๆเลี้ยงแบบโง่ๆได้แล้วครับ เปิดหูเปิดตารับรู้สิ่งที่ดีกว่า เลี้ยงให้มันดีกว่าเดิมครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เราทำได้และทำให้มันดีที่สุดผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปเนี้ยมันจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเปิดหูเปิดตาเปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อยใครที่เลี้ยงดีอยู่แล้วก็ขอให้เลี้ยงดีต่อไปครับ ผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เลี้ยงกระต่ายเก่งและไม่ใช่คนที่รู้เรื่องราวอะไรเยอะหรอกครับแต่ เรื่องไหนที่มันดีที่ผมรู้ว่าเออผมเอามาทำคลิปแนะนำได้เนี่ยผมก็พยายามเอามาทำออกมานะครับผมก็ใครที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับใช้นะครับส่วนใครที่ยังรู้สึกว่าผมยังด่าหรือว่าไปจี้ใจดำอยู่จะมาด่าผมคืนก็ได้ครับแล้วแต่ผมไม่แคร์ครับผมทำผมไม่ได้ได้เงินนี่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ได้อะไรจาก YouTube อยู่แล้วครับผมแค่ทำมาเพื่อแนะนำให้ทุกคนรู้เป็นวิทยาทานเป็นความรู้เท่านั้นก็ฝากไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับรู้กับไม่รู้แม่งต่างกันนะครับคำนี้จำผมไว้ดีๆเลย เลี้ยงอะไรก็ขอให้มันเลี้ยงด้วยความจริงใจเลี้ยงด้วยความเต็มใจนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฟังไว้แล้วก็เอาไปศึกษาต่อในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเชื่อว่าข้อมูลดีๆอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากๆอย่าเสพแต่ดราม่าครับให้เสพอะไรที่เป็นความรู้ ใส่สมองบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ